สวัสดีครับ พี่น้องกำลังอยู่กับ Channel coma Review นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นหุ่น Transformer จาก ภาค The Movie ของ Michael Bay กันอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะยังคงเป็นตัวที่มาจากซีรีส์ชุด Hunt for the Decepticons เหมือนกับ Ironhide คราวที่แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวป๋าออฟนะครับ Optimus Prime นะครับ ตัวนี้จะมาในขนาดไซส์ Voyager นะครับ ซึ่งผม ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันเป็น Optimus Prime ที่ ไซส์ Voyager ที่ค่อนข้างจะโอเคที่สุดแล้ว ในการออกมาของเจ้าตัว Optimus Prime ตัวนี้นะครับ จริงๆอ่ะ ผมแอบรู้สึกว่ามัน โอเค ใกล้เคียงกับตัว Leader Class เลยด้วยซ้ำนะ คือเรื่องรูปทรงอะไรเงี้ย แล้วก็ เรื่องการแปลงร่างอะไรเงี้ย ผมแอบรู้สึกว่ามันไม่ได้ด้อยกว่า Leader Class สักเท่าไหร่เลยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ส่วนตัวแล้วผมชอบมากๆอะไรเงี้ย เพราะว่ารู้สึกว่ามันประทับใจกับ การใส่ใจในการทำของเล่นของ ทาง Hasbro มากๆเลย <laughs> ตัวนี้คือแบบมันดูไม่น่าเชื่อว่าเขาจะทำออกมาได้ดีขนาดนี้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ตัวนี้ผมได้มาเป็นมือสองนะ ได้มาจาก น้องท่านหนึ่งนะครับ หลายปีแล้วแหละเป็น10 ปีได้แล้วมั้ง น้องท่านนี้เขาทำสี แต่ว่าเนี่ยคือเขาทำสีมาแล้วนะ ตามตัวคือมันเป็นแบบไม่ใช่สี original อะไรเงี้ยทำออกมาจะเป็นสไตล์แบบ ออกแนว Battle Damage หน่อยอะไรเงี้ย แต่ตอนนั้นอ่ะมันหาของค่อนข้างยากใช่ไหมก็เลย ก็เอามา <laughs> จริงๆผมอยากได้สี original มากกว่านะ รู้สึกช่วงหลังเขาจะมีก๊อปเป็น ไม่ใช่ก๊อปเขาเรียกอะไรนะ re ใหม่มา แล้วก็KO ก็ก๊อปตัว re ออกมาใหม่ รู้สึกจะเป็นใช้ชื่อว่า Revenge Optimus Prime มั้ง แล้วก็ไอ้พวกเนี้ยอย่าง พวกท่อพวกอะไรพวกเนี้ยเขาจะเปลี่ยนเป็นสีโครเมียมเลย ถ้าจะไม่ผิดนะครับ แล้ว ของ KO ราคาก็อยู่ประมาณ 900 พันหนึ่งอะไรประมาณนี้ มันก็ราคาก็ถือว่าไม่ได้สูงนะครับ ถ้าเทียบกับ ความโอเคของเจ้าของเล่นชิ้นนี้อะไรเงี้ยนะครับ ตัวเนี้ย ที่ผมบอกคราวที่แล้วตอนทำคลิป Ironhide คือผมรู้สึกว่าที่ผมอยากได้ Ironhide มาเพราะอยากจะมาเล่นกับตัวนี้เพราะว่าสเกลมันน่าจะใกล้ๆกัน แต่ว่าเนี่ยพอมาดูกันจริงๆแล้ว <laughs> ร่าง รถ ร่าง Vehicle Mode เนี่ยมันจะเหมือนของ Ironhide มันจะดูค่อนข้างยังใหญ่กว่าอยู่นะ ในความรู้สึกผมเนี่ย คือวางเขาเรียกอะไรวางเล่นขำๆหลอกๆตาหน่อยก็พอได้แหละ แต่ว่าถามว่า พอดูจริงๆแล้วสเกลเหมือน Ironhide ยังตัวใหญ่กว่า คือ Optimus เนี่ยจะตัวค่อนข้างเล็กกว่านิดนึงนะครับ Detail ของเจ้า Optimus ในร่าง Vehicle ก็จะประมาณนี้นะครับ คือทำสีสันมาครบเลยเนี่ยดูลายฟงลายไฟอะไรเงี้ยทำมาค่อนข้างดีอะไรเงี้ย เนี่ยมีอันนี้น้องเขาทำมาทำสีมามีปัดๆทำเป็นคราบเหมือนคราบสกปรกคราบเลอะอะไรเงี้ยมาด้วยอะไรเงี้ย ก็ ออกจะเยินหน่อย <laughs> แต่ก็โอเคนะถือว่าทำสวยในระดับหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ ลูกเล่นของร่างรถไม่มีอะไรนะก็มีแค่ล้อหมุนได้ธรรมดานะครับล้อของ Optimus ตัวนี้จะมีอยู่6ล้อเนาะ เป็นรถ6ล้อ <laughs> ไม่ใช่รถ10ล้อจริงๆต้องเป็นรถ10ล้อใช่ไหม Optimus เนี่ย นะครับจุดประมาณนี้โอเคครับอันนี้ก็จะเป็น detail ของร่างรถนะครับเดี๋ยว ผมจะไปแปลงร่างมานะครับแล้วก็มาดู detail ของร่าง robot mode กันต่อเลยนะครับโอเคครับไปชมกันต่อได้เลยจ้า อ่ะอันนี้ก็จะเป็นป๋า Optimus Battle Blade ในร่าง Robot Mode นะครับ วิธีการแปลงร่างที่ผมถ่ายให้พี่น้องได้ชมเมื่อสักครู่ก็จะเห็นนะว่า เจ้าตัวนี้ถึงแม้จะเป็นไซส์ Voyager ที่เล็กลงมาจาก Leader Class แต่ว่า ลูกเล่นการแปลงร่างหรือขั้นตอนการแปลงร่างเนี่ยมัน มีความซับซ้อนแบบ ผม ว่าไม่แพ้กับ Leader เลยนะคือมันดูแล้ว มีความเขาเรียกอะไรอะ ยากอะแต่ว่าก็แปลงร่างสนุกดีอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็รายละเอียดเนี่ยดูตามตัว คือมันรูปทรงรูปร่างอะไรเงี้ยมันแบบ ดีมากอะ <laughs> คือผมแบบรู้สึกว่ามัน ใกล้เคียงกับความเป็น Leader Class เลยอะไรเงี้ยทั้งที่ความจริงเป็นไซส์ที่มันเล็กกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะมีบางจุดที่มันดูไม่ค่อยโอเคหน่อยอย่างเช่นเนี่ย ช่วงพวก backpack อะไรเงี้ยที่มันอาจจะดูใหญ่กว่าเขาทำมาแบบแต่อันนี้ผมเดาว่า Hasbro เองจริงจะทำให้เหมือน Leader Class ก็ได้นะแต่ว่าน่าจะเป็นเหตุผลทางการตลาดเพราะว่าถ้าสมมติเขาทำตัวไซส์เล็กตัวนี้แปลงร่างได้ออกมาดีเท่ากับตัว Leader Class เลยเนี่ยมันก็อาจจะแบบ คนอาจจะมานิยมตัวนี้มากกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่แน่ใจนะแต่ว่าเนี่ยขนาดว่ามันมีความ ลดเขาเรียกอะไร drop ลงมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าความละเอียดยังได้ระดับนี้นะผมก็ถือว่าแบบ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ hasbro ทำงานตัวนี้ออกมาดีไอตัวชุด Hunt for the Decepticons เนี่ยผมว่าแบบ เขาใส่ใจทำของเล่นดีคือแล้วหลังจากนี้ผมก็ไม่เห็น Transformer ตัวอื่นๆที่ทำมาแล้วทำของเล่นออกมาแล้วแบบ โอเคประมาณนี้อีกเลยนะ <laughs> คือแบบอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวเพราะว่าหลังจากนี้ก็จะ drop ลงมากเลยอย่างของเล่นในชุดภาค3ก็จะ ต่ำลงอะไรเงี้ยคือมาตรฐาน คุณภาพก็จะต่ำลงอะไรเงี้ยแล้วก็ จริงๆตัวโมเนี้ยผมตอนได้มาตอนแรกเนี่ยผมแอบรู้สึกว่าคือจริงๆคือเฝ้ารอคอยที่จะซื้อตัวย้อมของมันในภาค3เลยนะเพราะภาค3เนี่ย detail ของป๋าออฟเนี่ยตรงช่วงหน้าท้องจะเป็นซิกแพคใช่ไหมผมรู้สึกว่า ตัวเนี้ยโมเนี้ยมันโอเค เขาควรจะย้อมเป็นไอตัวซิกแพคด้วยอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าเอาเข้าจริงกลายเป็นว่าเขาไม่ทำ <laughs> ไอตัวภาค3ที่ย้อมโมนตัวนี้มาเนี่ยก็คือไอตัวนี้รู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดคือมันจะมีตัวที่มันเป็นเปลี่ยนไอตรงแขนที่เป็นใบดาบเนี่ยเปลี่ยนเป็นตะขอตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งอ่ะ จะเป็นของภาค3ที่คือเอาตัวนี้ไปทำเลยนะแล้วก็หน้าอกเนี่ยมันตรงกระจกเนี่ยเหมือนเขาจะเพ้นเป็นรูปดวงดาวหรืออะไรสักอย่างอันนี้ถ้าเกิดข้อมูลผิดต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่า ถ้าจำไม่ผิดนะคือจะเป็นตัวนั้นอะไรเงี้ยซึ่งแบบ มันน่าเกลียดมาก <laughs> คือ มันย้อมมาแล้วมันดูน่าเกลียดอ่ะมันทำไม่สวยแล้วก็เหมือน คือขี้เกียจอะไรเงี้ยซึ่งแบบ ผมว่าเสียดายเลยจริงๆผมอยากได้ตัวนี้ที่ไปเปลี่ยนหน้าท้องเป็นของภาค3มากกว่า นะครับนี่ก็ประมาณอย่างนี้อันนี้คือสเกลอย่างที่ผมเคยบอกว่าไอ้สเกลเนี้ย พอมันเล่นคู่กับ Ironhide อะไรเงี้ยมันก็ น่าจะเข้ากันอยู่นะแต่ว่าเนี่ยพอมานั่งดูจริงๆแล้วรู้สึก Ironhide เหมือนก็จะเตี้ยไปนิดนึงว่าปกติถ้า Ironhide ให้มันโอเคน่าจะอยู่ประมาณหน้าอกมั้ง แต่นี่ก็ถือว่าได้ตัวนี้มาก็โอเคแล้วก็ฟินระดับหนึ่งแล้วก็คือเนี่ยยืนก็เล่นดู ขนาดใกล้เคียงกันนะครับก็ประมาณนี้ ความเจ๋งของเจ้าตัวนี้ ที่ นอกจากว่าตรงแขนเนี่ยมันจะกางพวกอาวุธอะไรเงี้ยออกมาได้ใช่ไหมสองข้างนี้จะมีดาบ ให้มาสองข้างเลยอะที่แขนเนี่ย แบบแล้วก็ข้างหลังจะสามารถ ดึงไอ้ท่อ น้ำมันเนี่ยออกมา ได้สองข้างเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะดึงให้ดูทั้งสองข้างเลย แข็งค่อนข้างแข็งหน่อยอันนี้พอดีน้องเขาไปทำสีมาด้วยก็เลยอาจจะหนืดๆฝืดๆนิดนึง นี่ แล้วก็เอาไอ้ ตัว กระบอกน้ำมันเนี่ย มากางออกมาเป็นปืนได้นะครับ ค่อนข้างแข็งหน่อย นี่ประมาณนี้ สองข้างเลย มันเจ๋งตรงนี้แหละคือแบบตัวนี้มันเป็นตัวที่ตัวเล็กก็จริงแต่ให้ อาวุธมาแบบ <laughs> คือครบเลยอ่ะคือเป็นออ t ติมัสที่แบบ full weapon เลยนะแบบเหมือนในเรื่องอะไรเงี้ยเลยอะไรเงี้ยเราสามารถแบบ ตอนภาค2เราจะเห็นฉากที่ตอนออ t ติมัสเข้าไปช่วยแซมที่สู้กับเมกาตรอนเราจะเห็นแบบออ t ติมัสถือปืน2อัน2กระบอกใช่ไหม เนี่ยตัวนี้ก็คือเอาไปเล่นอย่างนี้ได้เลยตามในเรื่องได้แต่ว่าคือรูปร่างของปืนน่ะมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับในตัว หนังหรือตัวไอ Leader Class ตัว Buster Optimus ใช่ไหมแต่ว่าถามว่า พอเล่นได้ไหมก็เนี่ย <laughs> ก็ได้อยู่นะเนี่ยแล้วมีไอ้ ดาบตัวนี้มาให้ด้วยก็เลยยิ่งเจ๋งเข้าไปใหญ่ นะครับแล้วไอ้จุดที่ผมรู้สึกว่ามันแบบคืออันนี้เป็นความกรี๊ดกร๊าดส่วนตัวนะ ก็คือ ไม่มีณยุคที่ทำตัวนี้ออกมาเนี่ยมันไม่มี Optimus ตัวไหนเลยที่สามารถ โชว์ The Matrix ข้างในตัวได้นะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะค่อนข้างแข็งหน่อย เนี่ยเราก็ต้องดึงแขนสองข้างออกมาเพื่อจะโชว์หน้าอกมันข้างใน ห้อยลงมาอย่างนี้แล้วก็ดึงหน้าอกขึ้น ประมาณนี้แล้วก็ งัดหัวขึ้นแล้วก็เปิดอันนี้ออกมา เนี่ยแล้วเราก็จะเห็น The Matrix of Leadership ใช่ไหมครับซ่อนอยู่ข้างในตัวนี้แล้วก็เป็นเวอร์ชั่นของ The Movie ของ Michael Bay เนี่ยแหละไอ้ตัวนี้สามารถดึงออกมาได้ด้วยนะนี่เห็นไหมเป็น พลาสติก แข็งๆเลยนะครับ ไอ้ตัวเนี้ย <laughs> นอกจากตัว Masterpiece แล้วอะ ผมไม่เห็น ของเล่น Optimus Prime ของภาค Michael Bay เนี่ยตัวไหนเลยที่มีนะเนี่ยเขาทำแบบใส่ใจมากอะตัวนี้นี่คือ <laughs> มี100คะแนนผมก็ให้ล้านคะแนนเลย <laughs> คือมันเจ๋งมากอะมันแบบโอ้โหแบบคือเล่นแล้วคุ้มค่ามากอะไรเงี้ยคือตัวเดียวครบเลยตัวเนี้ยมีจุดเดียวที่ ถ้าไม่นับเรื่องรูปร่างรูปทรงที่มัน transform มาแล้วอาจ จะมีความลุ่มล่ามบางจุดที่ ไอตัว backpack อาจจะดูมีปัญหาหน่อยอะไรเงี้ย แค่นั้นนะแต่ว่านอกนั้นอ่ะคือถามว่า ความเจ๋งของมันเนี่ยผมให้แบบ เยอะเลยคือแบบ อาจจะชอบมากกว่า Leader Class ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยคือตัวนี้ถ้าเกิดทำหน้ากากแบบให้มันปิดได้อะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือมันจะผมว่ามัน perfect เลยนะแต่ว่านี่คือหน้ากากมันก็จะ เปิดเปลี่ยนเป็นหน้าที่แบบไม่ใส่หน้ากาก ได้ ไม่เป็นเปลี่ยนเป็นแบบหน้าแบบไม่ต้องใส่หน้ากากอะไม่ได้แค่นั้นเองนะครับนอกนั้นก็แบบ perfect อะ <laughs> เนี่ยแบบ รายละเอียด จุดขยับอะไรเงี้ยก็ดีแล้วก็ ลูกเล่น ค่อนข้างครบแต่ว่าเนี่ยมันจะแข็งๆแบบ เล่นยากนิดนึง เดี๋ยวนะ อันนี้พอดีเขาผ่านการ custom ทำสีมาส่วนหนึ่งแล้วด้วยมันก็อาจจะแบบทำให้แบบมีติดขัดติดขัดหน่อยแต่ว่าน้องคนนี้ที่เจ้าของเก่าเนี่ยที่เขาทำมา ผมว่าค่อนข้างเขาก็ทำค่อนข้างสวยนะดูโอเคอยู่ ทำมาเป็นแบบเหมือนเวอร์ชัน Battle Damage แต่ว่า เอาจริงๆก็แอบอยากได้ที่มันเป็นเวอร์ชัน original มากกว่าเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเดี๋ยวในอนาคตอาจจะแบบซื้อหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับอีกทีหนึ่ง ข้างนี้เข้ายากเนี่ยทิ้งไว้อย่างนี้ก่อน เนี่ยประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็น Optimus ที่ค่อนข้างโอเคอ๋อแล้วมีจุดเสียอีกอย่างหนึ่งตรงไอ้ช่วงขาเนี่ยมันอาจจะตอนแปลงลงแปลงร่างอ่ะมันทำให้แบบขามันแบะออกเงี้ย แล้วเวลายืนมันก็อาจจะมีปัญหานิดนึงอะไรเงี้ยแค่นั้นเองนอกนั้นก็แต่ว่าเราจัดดีๆมันก็โอเคแล้วเห็นไหมมันไม่ได้เป็นอะไรมาก นะครับก็จะประมาณนี้โอเคครับอันนี้ก็จะเป็น detail ทั้งหมดแล้วนะครับของเจ้าตัวป๋าออฟไซด์วอยนะครับตัว Battle Blade Optimus Prime นะครับตัว ผมว่าเป็นตัวที่สุดเจ๋งอีกตัวหนึ่งแล้วก็เป็นตัวที่ ผมชอบที่สุดอะเอาง่ายๆคือในบรรดาของเล่น ภาค The Movie ของ Michael Bay อะไรเงี้ยตัวนี้ผมให้คะแนนเยอะกว่า Leader Class ด้วยเพราะว่า Leader Class มันตัวใหญ่ใช่ไหม มันเลยสามารถทำลูกเล่นอะไรได้เยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันควรจะทำไม่ใช่ <laughs> ว่ามันทำได้เยอะเพราะมันตัวใหญ่ detail มันก็ควรจะได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างตัวเนี้ย มันเป็นตัวเล็กแต่ว่าสามารถทำ detail ได้ค่อนข้างโอเคขนาดนี้นี่แบบ ก็ต้องให้คะแนนเขาแหละแบบความเจ๋งอะไรเงี้ยตัวนี้ผมเคยเห็น KO ด้วยนะที่ทำออกมารู้สึกตอนภาค ไม่แน่ใจว่าภาค 4 หรือภาคอะไรมันจะใช้ชื่อเป็น Revenge Optimus Prime มั้งตัวนั้นน่าจะแบบทำสีเปลี่ยนเป็นโคเมียมอะไรเงี้ยตามตัวอะไรเงี้ยก็จะสวยขึ้นอีกนะครับตัวนั้นเดี๋ยวเห็น KO อยู่ตัว 900 1,000อะไรเงี้ยเดี๋ยวถ้าเกิด <laughs> ทำใจ อยากเก็บใหม่ซ้ำได้อะไรเงี้ยนะก็อาจจะเก็บตัวนั้นอีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับขอบคุณพี่น้องมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้กันนะครับ ยังไงผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการสนับสนุนช่องนี้ไว้ด้วยนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาเล่นหุ่นหรือว่าเล่นของเล่นชิ้นไหนกันอีกอะไรเงี้ยฝากรบกวนพี่น้องเข้ามาติดตามรับชมกันด้วยนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนครับบ๊ายบายจ้า